เราไม่ได้โพ
ไม่ได้โพสต์แคปชั่น
ข้อความนั้นไม่ใช่ของเรา
สต์ ซึ่งแบบเราก็ไม่ได้โพสต์เราก็งงว่าแบบเราแชร์อะไรที่มันเป็นแบบ คติสอนอะไรเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าโดนผลกระทบมาอีกว่าเฮ้ยอยู่นิ่งๆเถอะคือแบบอ้าวแล้วเราโพสต์เรื่องอะไรเกี่ยวกับธรรมะคติสอนอะไรไม่ได้เลยเหรองงอ้าวคิดดูถ้ามีปัญหาจริงๆจะโพสต์ทำไมเงี้ยแต่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยแล้วทีนี้เขาจะโยงได้อย่างไร
ลูกเรื่องลูกแอปเปิล
อะไร
อ่าแอปเปิลก่อนแอปเปิลก่อน
อย่างเรื่องรูปแอปเปิลอย่างเงี้ยคือปกติเราเป็นคนโพสต์รูปพวกแบบ คติธรรมะสัจธรรมอะไรแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้วซึ่งพอครั้งนี้โพสต์ไปก็รู้สึกว่าแบบ ไอความหมายของในรูปว่าออนไลน์ isn't real อย่างงี้ใช่ไหมคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันแบบ ออนไลน์มันทุกคนแชร์ activity รูปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ กับความจริงอ่ะมันไม่เหมือนกันหรอกแบบเหมือนกับว่ามันเป็นสัจธรรมอ่ะว่าบางคนแบบโชว์แต่ด้านดีๆบางคนโพสต์แต่แบบอาหารแพงๆแต่จริงๆแล้วแบบเอ้ยความจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับโพสต์ให้ข้อคิดแต่ทีนี้คือแบบว่าเหมือนด้านเป็นรูป แอปเปิลซึ่งเราก็ไม่รู้เรื่องว่ามันคืออะไรหรอกแบบว่าเพราะเราอ่ะไม่ได้รู้เรื่องราวในโซเชียลว่าเขาเรียกใครแทนใครหรือแบบเพราะเราเป็นคนไม่อ่านเรื่องคนอื่นอ่ะเราเป็นคนไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นอ่ะ ก็เลยแบบเหมือนกับว่าเพื่อนก็เลยมาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนเข้าใจผิดอะไรแบบนี้ก็
เรา
รู้สึก
เลย
ก็เลยลบไปเลย
ไงบ้างที่คนตีความไปอีกทาง
คนใช่คือเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมคนต้องตีความแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีคนแคปรูปแล้วก็เอาไปโพสต์แล้วใส่แคปชั่น ใช่ไหมคะที่บอกว่า
ใช่ใช่ใช่
ทำให้คนเข้าใจว่าเป็นพี่ต่าย
ดูพยายามดีนะ แล้ว
อ๋อ
พิมพ์
มันก็ไม่ถ้าดูดีๆมันก็จะมีคนหัวที่ repost แต่อาจจะโดนแคปย่ออีกทีให้ไม่เหลือ
อ่ะ
ว่าเป็นเห
ว่าเราโพสต์มาก่อน
มือนเรา ไม่ได้โพสต์อะไรอย่างนั้นแล้วทีนี้พอโดนพาดหัวข่าวอีกว่าเราโพสต์รูปนี้พร้อมกับแคปชั่นว่า ดูพยายามเลยนะซึ่ง
เราไม่ได้โพสต์แคปชั่น
เราไม่ได้โพ
ข้อความนั้นไม่ใช่ของเรา
สต์ ซึ่งแบบเราก็ไม่ได้โพสต์เราก็งงว่าแบบเราแชร์อะไรที่มันเป็นแบบ คติสอนอะไรเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าโดนผลกระทบมาอีกว่าเฮ้ยอยู่นิ่งๆเถอะคือแบบอ้าวแล้วเราโพสต์เรื่องอะไรเกี่ยวกับธรรมะคติสอนอะไรไม่ได้เลยเหรองงแบบเหมือนแบบกลายเป็นว่าโดนโยงเพราะฉะนั้นคือเราอ่ะโพสต์ด้วยเจตนาดีเจตนาบริสุทธิ์ที่แบบว่า เหมือนแบบไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เป็นรู้สึกว่าอยากจะแบบให้ข้อคิดสอนคนด้วยแต่ว่าคนที่อคติหรือว่าแบบ คือแบบไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงแบบคิดถึงโยงไปเป็นเรื่องอะไรแบบนั้นได
คนก็เลยมองว่ามีปัญหากับพี่แอฟหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้เหมือนต่ายกับพี่แอฟก็มีความสัมพันธ์ที่ดีแชร์โพสต์ที่น้องไปเจอน้องพี่พิมพ์หรืออะไรอย่างเงี้ย
้ คิดดูถ้ามีปัญหาจริงๆจะโพสต์ทำไม คือนึกออกไหมคือแบบเราแบบโตแล้วอ่ะเราไม่ใช่คนที่แบบว่าจะมาแบบ โพสต์แบบด่าออนไลน์มันไม่ใช่แล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันด้วยค่ะ
เรียกว่าเป็น
มีการกลัวแบบว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเข้าใจผิดไหมคะพี่ต่ายมีการคุยกันหลังไมค์ไหมใช่เออ
รีบเคลียร์เลยไหมหรือว่ายังไง
ตอนแรกเราก็ไม่ได้เคลียร์เพราะเรารู้สึกว่าเขาก็เป็นมีความเป็นผู้ใหญ่และเขาก็เข้าใจสถานการณ์อะไรอยู่แล้วและเราไม่ได้มีปัญหากันเพราะฉะนั้นคือถ้า ถ้ามีปัญหากันอาจจะแบบ เอ้ยอาจจะคิดว่าเราอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยแล้วทีนี้เขาจะโยงได้อย่างไรถูกไหม
ก็เลยไม่จำเป็นต้องเคลียร์
คือยังไม่ได้ ถึงขั้นยกหู
ใช่ก็คือไม่จำเป็นแต่ว่าแบบมันก็มีเพื่อนบอกว่าเออแบบ
ยังไม่ถึง
บอกเขาหน่อยไหมอะไรคือนึกออกไหมเพื่อนก็คือชาวบ้านหนึ่งอย่างเงี้ยที่แบบว่า
คือชาวบ้านหนึ่ง
เออบอกเขาหน่อยไหมอะไรอย่างงี้ว่าแบบเออแบบเห็นข่าวหรือยังแต่คือเรารู้สึกว่าแบบ คือถ้าเราเจตนาเราไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นก็ จะแก้ตัวทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เชื่อว่าพี่แอฟก็น่าจะเข้าใจ
ใช่ๆๆแต่ก็มีแบบถามๆไปว่าแบบเห็นข่าวหรือยังแบบเออไม่น่าจะเข้าใจผิดเนาะเพราะว่าเหมือนกับจริงๆตอนนั้นเรื่องที่เรามีข่าวทางเราพี่แอฟเขาก็
อืม
กลัวเราเข้าใจผิดเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนกันไม่ได้มีอะไร
เออแสดงว่าก็ได้ทักไปบอกคร่าว
มีก็มีทักแบบนิดหน่อยว่าแบบเออแบบเฮ้ยอันนี้แบบไม่ได้มีอะไรเลยนะอะไรอย่าง
ๆไม่เกี่ยว ลาลา
พี่แอฟเขาก็เข้าใจใช่ไหมหลังจากที่เราได้ทักไปแบบอธิบายในส่วนของเราไปกับพี่ต่าย
งี้ ก็น่าจะเข้าใจนะคะ
เราก็ย้ำตรงนี้เลยว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่แอฟ
เออไม่ได้
ไม่มี
ย้ำเลย
คือเหมือนกับว่าคนอะชอบมาโยงทุกเรื่องให้มันแบบมีเรื่องแล้วก็แบบเหมือนเอาจริงๆอะสิ่งที่ หนักอะก็คือพาดหัวข่าว
อืม
เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคนไทยคืออ่านแค่พาดหัวข่าว แล้วคือแบบว่าเนื้อข้างในอะมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย คือรู้สึกว่าแบบ เออทุกอย่างอยากให้แบบพาดหัวข่าวให้มันดูแบบ ถูกต้องเป็นจริงอันเนี้ยทำข่าวได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบทำให้คนเข้าใจผิดหรือทำให้ทัวร์มาลงคือไม่รู้จะทำทำไม
อ่า
แต่ด้วยความที่เราอาจจะโพสต์สองแง่ให้แบบเหมือนช่วงกลางๆก็อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดแล้วก็ตีความไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ตีความได้สองทาง
ก็เนี่ยถึงได้บอกไงคะว่าเราโพสต์ด้วยเจตนาดีและบริสุทธิ์แต่ถ้าเกิดว่าคนที่อ่านอะมีเจตนาที่มีความอคติหรือมีเจตนาที่แบบ คิดลบหรือแบบว่าคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราห้ามไม่ได้แต่คือเรารู้สึกว่างั้นไม่งั้นคือเราแบบโพสต์รูปหรืออะไรมันต้องมีความหมายแฝงอะไรทุกครั้งแล้วเราไม่ได้เป็นคนยากหรือมี layer ขนาดนั้นคือเราแบบเป็นคนตรงๆเราโพสต์อะไรก็คือแบบตามนั้นเลย
เรียกว่าอาจจะเป็น timing ที่แบบผิดจังหวะอย่างเงี้ยสักนิดนึงไม่ใส่ว่า
เออ
ก็ไม่นะคือเรามีเรื่องอะไรกับเขาเหรอคือหมายถึงว่ามันไม่ได้มี
มัน เออ เออ
ค่ะมันไม่ใช่ว่าแบบเพิ่งมีข่าวแล้วก็โพสต์เลยอันนี้มันเหมือนกับว่า มันก็เป็นการดำเนินชีวิตของเรามาเรื่อยๆแล้วเราก็แบบว่าโพสต์แบบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
พี่ต่ายอยากจะบอกอะไรกับคนที่จับโยงเรื่องเป็นเรื่องดราม่า
จับโยงและแชร์
ยืนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าคนโยงคืองง
ไม่
เขียนข่าวตามที่เขา
ไม่ได้เขียน
เรื่องการต่อด้วย
ยังไม่ได้เล่นข่าวนี้รอแม่มาชี้แจงก่อน
ใช่รอยแม่ชี้แจงก่อน
แต่ว่ามันมีลงไปแล้วนะว่ามันมีลงไปแล้วว่าเหมือนกับว่าต่าย
อ่า
เขา
โพสต์รูปนี
ใคร
ไม่ใช่หนู
ฉันยังไม่ได้
้
ค่ะ
เล่น
หนูยังไม่ใช่หนู
แล้วเขียนว่าดูพยายามเลยนะคืองงว่าเขียนตอนไหน
เออ
หรือข่าวที่ข่าวก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเราพูด
เออ
ก็คือยังไม่ได้พูดแต่ว่าโดนแบบโดนโยงแล้วก็พอแบบพาดหัวข่าวปุ๊บคนก็มาด่าๆๆๆๆว่าเฮ้ยเราพูดอย่างงี้ได้ไงซึ่ง
ไม่ได้พูด
พูดตอนไหนไม่ได้พูด
อืม
พี่ต่ายมันจะทำให้ยิ่งกดดันไหมเวลาจะโพสต์อะไรจะแคปชั่นยังไงอะไรเงี้ยมันทำให้ต้องคิดเยอะกว่าเดิมไหม
อะไรอย่างเงี้ย ก็นิดนึงคือเพื่อนก็บอกว่าแบบ
เพื่อนอีกแล้ว
เหมือนเพื่อนเออเพื่อนเพื่อนจะคอยเตือนว่าแบบเหมือนกับว่าเออก็แบบเหมือนถ้ามันเป็นกระแสเยอะก็แบบไม่แบบ
เออ
ก็ไม่ต้องโพสต์ไงซึ่งเรารู้สึกว่า แล้วทำไมจะโพสต์ไม่ได้
เออ
ถูกไหม
ก่อนหน้านี้ฉันโพสต์อยู่แล้ว
เออคือเหมือนกับเราก็โพสต์เป็นปกติอยู่แล้วแล้ว
ฉันจะโพสต์ทำไม
ถ้าเกิดว่า เราโพสต์ให้คนที่เขาแบบ ที่มีจิตใจที่ดีเขาอ่านเขาก็ไม่ได้มีอะไร
อืม
อะไรแบบเนี้ย
หรืออาจจะเลี่ยงไปเลยโพสแค่รูปไม่ต้องใส่แคปชั่นอย่างนี้ไหมพี่ต่าย
เออคือมันรู้สึกว่าเราอะทำตัวปกตินะเราทำตัวปกติของเราคือการแบบโพสต์รูปหรือทำกิจกรรมอะไรเงี้ยแต่ว่าคนจะชอบแบบว่ามองว่าเฮ้ยช่วงนี้ทำนู้นทำนี้ทำงั้นซึ่งเราก็คือแบบทำตามปกติ
อืม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ต่ายมันมีแอบแบบว่าอึดอัดนิดหน่อยนะช่วงนี้เหมือนเราแบบว่าครอบครัวเราดีกว่าโดนจับจ้องมากเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยพี่ต่าย
โดนจับตา
คือจับจ้องได้แต่ว่าอยากให้จับจ้องให้ถูก
อืม
อะไรเงี้ยในเจตนาของเราซึ่งแบบว่าครอบครัวเราหรือตัวเราเองคือไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วคือเหมือนกับว่า เป็นคนปกติธรรมดาเนี่ยแหละที่แบบว่าเลี้ยงลูกทำงาน
อ่า
ปกติเลยแบบไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ไปแขวะใครไม่ได้แบบมีเรื่องไม่ได้มีปัญหากับใครเลยค่ะ
เหมือนอย่างตอนนี้ไม่ว่า
แล้วก็ตอนนี้เหมือนก่อนจะโพสต์ต้องแบบคิดกันว่าอุ๊ยจะเป็นประเด็นอีกไหมจะอะไรอีกไหมเออเพราะว่าตอนนี้มีคนโฟกัสตลอดไง
มีคำไหนมันจะไปสะกิดใครหรือเปล่าเอ่ย
ก็นิดนึงอะไรเงี้ยบางทีเราจะโพสต์เรื่องความเป็นห่วงลูกเรายังต้องคิดเลยว่า
เอ๊ะว่ามันจะกระทบใครหรือเปล่า
เฮ้ยมันจะกระทบใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างล่าสุดที่มีข่าวเรื่องอ่ะไม่พูดแล้วเดี๋ยวเป็นข่าว
มองฉันทำไม
ไม่ได้
มองฉันทำไม
แม่เปิดมาขนาดนี้แล้วนะพี่ต่ายเปิดมาขนาดนี้
ฉันยังไม่ได้เขียน
เออไม่พูดดีกว่า
ทำไมนะทำไมนะ
ไม่รีบชี้แจงก่อนไงเราดักก่อน
เออ
ไม่ ก็ไม่โพสต์ไงก็ไม่มีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เอ่ อ
อ่ะ
อย่างล่าสุดที่เหมือนไปพัทยาคนก็จับจ้องว่าเราไปด้วยหรือเปล่าที่คุณพิมเขาพาลูกไปพักผ่อน
เออก็คือแบบทุกเรื่องเขาโยงหมด
เออ
คือไม่ต้องไปพัทยาคือแบบว่าเขาไปนั่งกินข้าวคือเราก็ไม่เข้าใจว่าแบบ
ไปข้าว ก็อยู่จับคู่จานจาน
หรือตัวเราเองที่แบบไปเชียงใหม่อะไรเงี้ยคือคนก็จะตามไปแล้วก็แบบว่าไปถามที่ร้านว่าแบบเขามากับใครทำอะไรซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
DM มาถามก็ได้นะ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าไม่ต้องขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือหรือว่าเขาอยากจะเห็นภาพครอบครัวอะไรบางคนอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบแบบพร้อม
แม้กระทั่ง
เขา
หน้าพ่อแม่ลูกอะไร
เขาอยากเห็นภาพที่เขาอยากเห็น
ก็เยอะแยะแน่ๆรูปเต็ม
ไป search เอา
อันนั้นรูปเก่า
เลย รูปเต็มเลย
มีแมทใหม่ๆอะไรอย่างนี้
เออ
รู้สึกไงบ้างที่คนก็ยังลุ้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ มันที่บอกมันนานาจิตตังมันแล้วแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่
อยากให้ลุ้นไปด้วยเหรอ
แต่คือไม่ต้องลุ้นแล้วใช่ไหมแม่
พูดเผื่อ มันลุ้นไม่ขึ้นหรือยังไง
ไม่เราก็รู้สึกว่าแบบอย่างที่บอกว่าเออเราทำหน้าที่ตรงนี้เป็นแบบเป็นคุณพ่อคุณแม่ของพี่พิมมันก็ happy ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้ไปพัทยาจริงด้วยไหม
อะไรนะคะ
ได้ไปพัทยาด้วยจริงไหม
ไม่ได้ไปเราไปธุระของเราเราไปธุระของเรา